โอเคครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเบ็ดยามเช้าที่ริมแม่น้ำอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้นี่จะมาเหมือนกับรอบก่อนหรือเปล่านะครับโอเคครับผมก็มาเริ่มดูเบ็ดกันเลยครับทุกคนเบ็ดนี้ผมก็ใส่เป็นเบ็ดเดิมนะครับผมเป็นเบ็ดโยนนะครับผมก็อันแรกนี้เอาขึ้นมานี่ไม่โดนนะครับผมแต่ว่ามีอาการของปลากินนะครับทุกคนนะคือมันกินแล้วมันดึงไว้พันกับกิ่งไม้แล้วก็หญ้านะครับทุกคนนะพอเอาขึ้นมานี่มันก็ไม่โดนครับผมไม่อยู่นะหลังจากนั้นนะครับผมก็เดินดูเบ็ดขึ้นมาเรื่อยๆนะผมก็ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะครับทุกคนนะแล้วคลิปนี้นะครับผมก็ได้ลงเบ็ดไว้อยู่ประมาณ 20 อันนะครับทุกคนนะก็ได้ลงเยอะกว่ารอบก่อนมากเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่ารอบก่อนนั้นผมลงแค่6อันนะผมก็ได้ปลามา3ตัวนะครับทุกคนนะคลิปก่อนแค่เบ็ด 6 อันนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้นะครับทุกคนผมลงเบ็ดมาอยู่ประมาณ20อันนะผมแต่ว่าก็ดูมา10 กว่าอันแล้วนะผมแต่ว่าก็ยังไม่โดนสักอันเลยนะครับทุกคนนะแต่ว่านะครับผมเบ็ดนี่มีอาการไปพันกับไม้เยอะเลยครับผมมีอาการของปลากินเยอะเลยแหละครับทุกคนนะแล้วเบ็ดตัวนี้นะผมก็มีอาการไปพันกับกิ่งไม้ด้านล่างเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าพอผมดึงแล้วมันก็มีอาการสู้มือนะครับผมก็เลยลงไปเอานี่แหละครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ปลากดคังมานะผมแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับผมตัวเล็กๆครับทุกคนนะแต่ว่านะผมก็ต้องเก็บไปอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันกลืนเบ็ดลงไปที่คอเลยนะผมแล้วดูเบ็ดตัวนี้ครับตัวนี้ก็มีอาการตึงมากเลยนะผมคือตัวนี้ร้อยทั้งร้อยนะผมปลากินแน่นอนนะผมแต่ว่าจะอยู่ไม่อยู่นั้นก็อีกเรื่องนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการดึงกิ่งไม้ที่มันพันนะผมดึงขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็ไม่อยู่อ่ะทุกคนโอ้โหมาครับผมก็มาดูอีกอันนะผมตัวนี้ก็มีอาการไปพันกับกิ่งไม้แต่ว่ารอบนี้มันพันอยู่ด้านในนะครับทุกคนนะผมก็ได้ดึงตามเชือกมาแล้วก็มืองมลงไปดูครับผมก็ดึงขึ้นมานี่ก็โดนเป็นปลากดคังครับผมตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดหน่อยเองครับทุกคนนะตัวนี้นะครับผมก็ไม่ปล่อยนะครับผมเพราะว่ามันกินลึกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาต่อดูเบ็ดอีกกันครับผมตัวนี้ก็มีอาการไปพันกับกิ่งไม้ด้านล่างเหมือนกันนะครับทุกคนนะแล้วตอนผมจับเชือกนี้ครับผมมันก็มีอาการดึงในมือนะผมก็เลยลงมาเอานี่แหละครับทุกคนนะถ้าผมไม่ลงไปเอานี้ครับผมน่าจะหลุดแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่กินลึกครับผมเพราะมันกินด้านข้างครับตัวนี้ครับผมแต่ที่สามมาแล้วครับทุกคนนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผมจะพามาดูเบ็ดยามเช้าครับที่ริมแม่น้ำนะครับ ก็จะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเรามาดู ไม่โดนว่ะทุกคน ไม่อยู่นะเนี่ย มันมีตัวกินนะครับผมเนี่ย ดู ไม่ทันนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่อยู่ครับผม นี่ หลัง แล้ว ยังไม่โดน ครับน่าจะใหญ่ ไม่โดนครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่โดนครับหยิบ ตัวนี้ก็ไม่โดน เฮ้ย นี่ ครับ ได้ดูเป็ดมันกินครับ มาใหญ่เลยนะครับทุกคนนะ ผม แต่ เก็บตัวนี้ ตัวนี้โอ้ ไซส์เล็กอีกครับผม นี่ครับเป็นไซส์เล็กครับ โอ้เก็บ ไซส์เล็กละ โอ้โหดูข้างล่างเมื่อกี้มานี่ ไม่โดนสักอัน
โอเคครับทุกคนแล้วมาดูเบ็ดอันสุดท้ายกันนะครับผมอันสุดท้ายนี่ก็เชือกตึงเหมือนกันครับผมแล้วก็จับเชือกดูนี่ก็มีอาการดึงในมือครับทุกคนนะแล้วก็การดึงของมันนี่ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีไซส์สวยพอสมควรครับตัวนี้ก็เลยลงมาเอานี่แหละครับทุกคนนะคือปลาที่โดนนะทุกคนเป็นปลากดคังนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ช่วงน้ำแดงนี่ก็คือช่วงของเขานะทุกคนคือโดนเบ็ดนี่คือไม่ต้องสงสัยอะไรมากว่าเป็นปลาอะไรครับผมก็คือปลากดคังนี่นะครับผมหรือไม่ก็บางครั้งก็เป็นพวกปลากดเหลืองนะครับทุกคนนะก็เนี่ยทุกคนเบ็ดอันสุดท้ายก็ฟาดตัวที่4มาเรียบร้อยนะผมเป็นไซส์สวยเลยนะครับทุกคนตัวนี้ประมาณ 4-5 ขีดได้นะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยนะผมผลงานรวมกันเลยนะครับ
แล้ว โอ้โห
โอเคครับผมก็มาดูผลงานกันเลยครับนี่ครับโดนมา4ตัวครับผมนี่ครับมีไซส์สวย1ตัวแล้วก็ไซส์เล็กอีก3ตัวนะครับผมก็สรุปแล้วคลิปนี้ก็ถือว่ามันใช้ได้ครับผม